กวางตัวหนึ่งหากินตามชายป่า และเล็มหญ้าเหลือบเห็นนายพรานใหญ่ ถือหน้าไม้เดินด้อมมาแต่ไกล ก็ตกใจโดดหนีรี่เข้าดง อะ พรานสะกดรอยรุกไม่ละลด กวางเห็นหมดช่องทางดังประสงค์
นี่ฉันไม่พ้นหรอก
อะถ้ำ ก็หลบเข้าถ้ำเสือดังจำนง เสือหมอบลงไม่ให้กวางเห็นตัว
รอดแล้วเรา ว้ายเสือ
เสร็จข้าละมาให้กินซะดี
ปล่อยให้เข้าก้นถ้ำกระโจนจับ ปากงับคอฟัดสะบัดหัว
ๆฮึ่มๆอยู่ดีๆก็มีอาหารตามมาเสิร์ฟถึงถ้ำขอบคุณสวรรค์
ก่อนสิ้นใจกวางร้องเสียงระรัว
อันตรายย่อมมีทั่วทุกแห่งไป โธ่ นึกว่าจะรอด เราหนีคนพ้นแล้วปะเสืออีก สุดเลี่ยงหลีกชีวิตปลิดตักใส นิทานว่ารอบคอบเมื่อหนีภัย อย่าหลงไหลวิ่งเข้า